เรียนท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชวลิต ชูกำแพงค่ะ ดิฉันนางนุสรา ศรีคเน วันนี้จะมานำเสนอเค้าโครงวิทยานิพนธ์เรื่อง การพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาวิทยาศาสตร์ และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการ เรื่องแรงในชีวิตประจำวัน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ความมุ่งหมายของการวิจัย หนึ่ง เพื่อหาประสิทธิภาพของแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ให้เป็นไปตามเกณฑ์ เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบ สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องแรงในชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หลังเรียนด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี เปรียบเทียบกับเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ สาม เพื่อเปรียบเทียบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการ เรื่องแรงในชีวิตประจำวัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หลังเรียน ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี เทียบกับเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ สมมติฐานการวิจัย หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ที่เรียนด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี หลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ที่เรียนด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี หลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ ความสำคัญของการวิจัย สามารถนำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับเทคนิคการทำนาย สังเกต อธิบาย ไปพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นบูรณาการให้เป็นไปตามคาดหมายของหลักสูตรและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอบเขตของการวิจัย หนึ่ง ประชากร หนึ่งจุดหนึ่ง ประชากรได้แก่นักเรียนชั้น ป สาม โรงเรียนบ้านหมู่มน ภาคเรียนที่สอง จำนวน สอง ห้องเรียน รวมทั้งหมด สามสิบหก คน หนึ่งจุดสอง กลุ่มตัวอย่างได้แก่ นักเรียนชั้น ป สาม โรงเรียนบ้านหมู่มน หนึ่ง ห้องเรียน จำนวน สิบห้า คน ได้มาจากการสุ่มแบบแบ่งกลุ่ม สอง ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัย สองจุดหนึ่ง ตัวแปรอิสระ ได้แก่วิธีสอน คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี สองจุดสอง ตัวแปรตาม ได้แก่ สองจุดสองจุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สองจุดสองจุดสอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการ สาม เนื้อหาที่ใช้ในการทำวิจัย เนื้อหาที่ใช้ในการทำวิจัยในครั้งนี้เป็นเนื้อหาสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เรื่องแรงในชีวิตประจำวัน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ นิยามศัพท์เฉพาะ หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี สอง แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี สาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สี่ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการ ห้า ประสิทธิภาพของการจัดกิจกรรม แนวคิดและแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี สี่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ห้า ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หก งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เจ็ด กรอบแนวคิดของการวิจัย วิธีการดำเนินงานวิจัยใช้รูปแบบ One Shot Case Study เป็นวิจัยเชิงทดลอง เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่ง แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี เรื่องแรงในชีวิตประจำวัน สอง แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแบบปรนัย ชนิด สี่ ตัวเลือกจำนวน สามสิบ ข้อ สาม แบบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการ แบบปรนัยชนิด สี่ ตัวเลือกจำนวน ยี่สิบ ข้อ การสร้างและตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือ เครื่องมือตัวแรกนะคะ แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องแรงในชีวิตประจำวัน รายวิชาวิทยาศาสตร์ของ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือศึกษาหลักสูตร คู่มือเทคนิครูปแบบการสอน ขั้นตอนการสอนและเอกสารที่เกี่ยวข้อง สร้างแผนการจัดการเรียนรู้ นำเสนอต่อที่ปรึกษา ปรับปรุง นำเสนอแผนต่อผู้เชี่ยวชาญจำนวน ห้า ท่านเพื่อตรวจสอบและประเมินผลตามความเหมาะสม นำผลจากผู้เชี่ยวชาญจำนวน ห้า ท่านมาวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยเพื่อตัดสินคุณภาพด้านความเหมาะสมของแผน นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่แก้ไขแล้วไปทรายเอาท์ นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านการปรับปรุงแก้ไขจนเกิดความสมบูรณ์ไปใช้เป็นเครื่องมือ ในการวิจัยกับกลุ่มตัวอย่างค่ะ เครื่องมือต่อไปนะคะ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องแรงในชีวิตประจำวัน ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ศึกษาข้อมูลจากหลักสูตรตัวชี้วัดเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สร้างแบบทดสอบ สี่ ตัวเลือกจำนวน สามสิบ ข้อเสนอต่อที่ปรึกษานำเสนอแบบทดสอบต่อผู้เชี่ยวชาญจำนวน ห้า ท่าน นำผลจากผู้เชี่ยวชาญจำนวน ห้า ท่านมาวิเคราะห์ค่าดัชนีความสอดคล้อง ไอ โอ ซี ปรับปรุงแก้ไข นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่แก้ไขแล้วไป try out ในกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง นำผลที่ได้มาวิเคราะห์ค่าความยากง่ายเป็นรายข้อ ค่าอำนาจจำแนก และค่าความเชื่อมั่นเพื่อใช้เป็นแบบทดสอบที่มีคุณภาพจำนวน ยี่สิบ ข้อ นำแบบทดสอบไปใช้เป็นเครื่องมือในการวิจัยกลุ่มตัวอย่างค่ะ แบบทดสอบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ขั้นตอนแรกค่ะ ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ทักษะบูรณาการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการ สร้างแบบทดสอบให้ครอบคลุมจุดประสงค์และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการจำนวน สามสิบ ข้อ นำเสนอแบบทดสอบต่อผู้เชี่ยวชาญจำนวน ห้า ท่าน เพื่อวิเคราะห์ค่าดัชนีความสอดคล้อง ไอ โอ ซี ปรับปรุงแก้ไข คัดเลือกแบบทดสอบที่ครอบคลุมจุดประสงค์และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการ ตามดัชนีความสอดคล้องตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง จำนวน ยี่สิบ ข้อและหาค่าความเชื่อมั่น นำข้อสอบที่คัดเลือกไว้ พิมพ์เป็นแบบทดสอบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพื่อนำไปใช้ในกลุ่มตัวอย่างค่ะ ขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นเตรียมการ ขอจัดทำหนังสือราชการจากงานบัณฑิตศึกษาคณะศึกษาศาสตร์เพื่อขอความอนุเคราะห์และขอความร่วมมือจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมู่ม้นเพื่อขออนุญาตเก็บข้อมูลกลุ่มตัวอย่างค่ะนำหนังสือราชการไปติดต่อขออนุญาตและขอความร่วมมือจากผู้ผู้บริหารที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเพื่อขออนุญาตดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สอง ขั้นดำเนินการสอนค่ะ ครูชี้แจงให้นักเรียนเข้าใจถึงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี เรื่องแรงในชีวิตประจำวัน รายวิชาวิทยาศาสตร์และดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามแผนที่จัดเตรียมเอาไว้ โดยเริ่มจากให้นักเรียนนะคะ เริ่มทำแบบทดสอบ โพสเทส โดยใช้แบบทดสอบเอ่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและบันทึกคะแนนค่ะ สองจุดสอง ให้นักเรียนทำแบบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการและบันทึกคะแนน ขั้นที่สามค่ะ ขั้นสรุปนะคะ นำผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการของผู้เรียน จากการจัดกิจกรรม การเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้กับเทคนิค พี โอ อี รายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องแรงในชีวิตประจำวันมาวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ หนึ่ง วิเคราะห์หาค่า วิเคราะห์หาค่าประสิทธิภาพของการจัดกิจกรรมการเรียน การสอนโดยใช้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องแรงในชีวิตประจำวัน โดยใช้มาตรฐาน อี หนึ่ง อี สอง ตามเกณฑ์ เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบ ค่ะ สอง เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องแรงในชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามหลังเรียนด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี เทียบกับเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบของคะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนนค่ะ สาม เปรียบเทียบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการ เรื่องแรงในชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามหลังเรียนด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค พี โอ อี เทียบกับเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบของคะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนนค่ะ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง ความเที่ยงตรงนะคะของแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและแบบประเมินความพึงพอใจโดยใช้วิธีหาค่าดัชนีความสอดคล้อง ไอ โอ ซี ค่ะ สอง การหาค่าความยากนะคะของแบบทดสอบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์รายข้อแบบอิงเกณฑ์ สาม หาค่าอำนาจจำแนกค่ะของแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและแบบทดสอบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์รายข้อโดยใช้สูตร B Index ค่ะ สี่ หาค่าความเชื่อมั่นของแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยวิธีของโลเวตค่ะและแบบประเมินความพึงพอใจโดยใช้สูตรของคอนบากค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอให้อาจารย์ได้ ให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะต่อไปด้วยค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ